สวัสดีค่ะ,คคะเพื่อนพี่น้องเกษตรกร,ร,กรผู้รักการลดต้นทุนเพิ่มผลผล,ผลิตของพืชที่ท่านปลูกอยู่วันนี้ผมมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนพร้อมทั้งหญิงกเกษตรนี่วันนี้มาพร้อมกันเลยนะครับเพื่อจะมาติดตามการใช้คู่หูมหัศจรรย์ w o r ร์แพนเวิร์ลแพนกาตรสานกับเกษตรกร,ร,กรผู้ที่เขาใช้มาแล้วเป็นระยะเวลา4ปีแล้วที่สําคัญเธอใช้แก้ปัญหาในการ หลังการเก็บเกี่ยวใบของเธอนั้นเป็นอย่างไรมีปัญหาอย่างไรแล้วใช้บํารุงต้นอย่างไรเพื่อเด็กผลผลิตเต็มต้นอย่างนี้วันนี้มาเจอกับเธอครับสวัสดีครับพี่ยาครับสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ,คะพี่ยาครับพี่ยามีชื่อจริงนามสกุลจริงอย่างไรครับผมชื่อนัทยาชมชื่นค่ะอยู่หมูเจ็ดพวงค่ะอำเภอเขาคิจกุดเราปลูกอะไรครับที่นี่เป็นหลักก็ทุเรียนหมอนทองค่ะทุเรียนหมอนทอง <c oughs> นะครับ <c oughs> มีสักกี่ต้นครับที่นี่ฮะ ประมาณสองร้อยฝากสามร้อยค่ะสองร้อยเกือบสามร้อยนะครับสามร้อยมันมีพันธุอื่นไหมครับมีพรมณีบ้างไม่เยอะค่ะพันธุหมอนทองที่เราปลูกเนี่ยครับที่ผมดูเนี่ยต้นใหญ่มากเลยอายุเท่าไหร่แล้วครับส่วนใหญ่ส่วนใหญ่จะยี่สิบปีขึ้นค่ะ <c oughs> แล้วก็มีสิบสิบกว่าปีบ้างสิบกว่าปีบ้างใช้คู่หูเวอร์แพนเวอร์แพนกัลปสานเนี่ยมากี่ปีแล้วครับสี่ปีค่ะส <4 S 2> ี่ปีปีแรกที่เริ่มใช้เนะี่ย เรามีปัญหาอะไรครับหลังเก็บเกี่ยวลูกแล้วคือใบเขาโสมต้นโสมมากแล้วก็ใบเป็นก้านไม้ฝาดคือยอดจะเป็นไม่มีใบใบเหลือเลยอืแล้วก็จะร่วงใบเหลืองๆอะไรอย่างนี้ค่ะโสมแล้วตอนนั้นใครมาแนะนําครับก็้องเจี๊ยบโนชนาตอะค่ะเขาบอกให้ลองใช้ดูค่ะพอเราใช้ไปลรวเริ่มใช้อย่างไงครับตอนนั้นใช้ฉีดลงดินก่อนเลยครั้งแรกค่ะเราสองเก็บเกี่ยวค่ะสองใช้ใช้เพิ่มอีกหนึ่งเท่าอะค่ะก็คือสองชุดนั่นเองสองชุด ก็คืออันนี้ก็คือพ่นลงดินสองชุดนี่คือพ่นลงดินแ่นี้อย่างเดียวเลยพ่นลงดินก่อนแล้วก็พออีกจากสามสี่วันก็ฉีดใบฉีดต้นนะคะใช้สองชุดเหมือนกันใช้ใช้ชุดเดียวกันใชดเดียวอ๋อสองชุดสําหรับฉีดพื้นดินนะครับเชื่อไหมคะในตอนแรกอ่ะรู้สึกยังไงไหมคะกับกับประสิทธิภาพของเขาหรืออะไรเงี้ยก็กะว่าห้าสิบห้าสิบลองดูเงี้ยค่ะเพราะว่ามันเป็นชีวภาพด้วยค่ะเราก็ไม่อยากจะใช้เคมีมากอะไรเงี้ยค่ะจะลอง พราะส่วนตัวก็ชอบชอบชีวภาพอยู่แล้วก็เลยเออยากลองดูแล้วฉีดไปนานแค่ไหนถึงได้เห็นผลก็ประมาณพอพอฉีดไปประมาณสักเดือนนึงเนี่ค่ะมันก็เริ่มเริ่มรัดใบมาอ๋อเริ่มเริ่มแตกใบอ่อนอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะก่อนหน้านั้นจริงๆอ่ะเราเนี่ยใช้อะไรบ้างใช้ก็ใช้เคมีทั่วไปอะค่ะเขาหลานยาบอกว่าตัวไหนดีแล้วก็ใช้ไปห้าหกตัวเจ็ดตัวบวกเข้าไปฉีดเข้าไปปุ๋ยทางดินก็เคมีค่ะ พอพอเก็บเกี่ยวลูกแล้วมันก็โทมใบก็ไม่ไม่แทบจะไม่เหลือเลยแล้วก็คือคือสภาพต้นมันมันโซมมากะค่ะแล้วก็ต้องลงทุนเยอะอีกอย่างเงี้ยค่ะต้องบ่มปุ๋ยบ่ม,มอะไรเพิ่มอีกแล้วตอนนั้นโรคอะไรที่มาแรงที่สุดตอนสมัยที่เรายังไม่เจอคู่หูเนี่ยต้นต้นก็เนา่าเยอะเป็นเป็นโรคต้นเป็นต้นเนา่าค่ะต้นเนา่าแล้วก็เพีย้ยพวกว่าออาแมลงหรือว่าเพีย้ย เขาเรียกเพียจักจั่นเพรยอะรเัี่ยอเพราะว่าเพรอะมานะแล้วใบมันจะใบจะรล่วล่วงเลยอ่างเงี้ยค่ะอย่างรามีไหมคะมีมีค่เป็นเป็นเรื่อยๆเลยก็ยิ่งใช้ก็ยิ่งหาแบบว่ามันหาจุดที่ว่าจะ อะไรมามาหยุดโลกไม่ได้ก็คือว่าเป็นก็รักษามันกลายเป็นโรคที่คู่กับทุเรียนนะคะอาจารย์เขียนนิรบาดนะเขาต้องเอาตัวนี้มาแล้วก็ต้องบวกตัวนู้นตัวนี้นะอะไรแบบนี้เยอะแยะไปหมดเลยจนวันหนึ่งมาเจอท่านข่าวเจี๊ยบก็มาบอกตอนที่เขานําเสนอน่ะนะครับเราก็ยังเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งตามทเมกี้ใช่ไหมครับใช่ค่ะแล้วตัดสินใจยังไง ก็ชอบตรงที่ว่าคือแค่แค่คู่นี้แล้วก็ไม่ต้องไปใช้อย่างอื่นหลายตัวห้าตัวเจ็ดตัวอะไรต้องมาบวกเพิ่มแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราจะใช้แค่อ่าสมมติว่าเป็นนอนเลยช่วงนี้นอนแล้วก็บวกข้ามแมลงไปมีเพียมีอ่าลายแดงอะไรแล้วก็บวกบวกไปคือไม่ต้องไปใช้ข้อมูลตั่นงั้นแสดงว่าปกติก็ใช้เป็นหลายตัวประมาณกี่ตัวได้คะประมาณที่จะขึ้นมาหกตัวเจ็ดตัวเยอะ เมื่อก่อนนี้ก็พ่นเองด้วยอะไรด้วยมันก็เลยมีผลกับร่างกายเราเหมือนกันปีแรกที่เริ่มใช้อ่ะพอเราพ่นแล้วเราเห็นอะไรชัดเจนที่สุดต้นคือใบเขาก็สมบูรณ์ขึ้นค่ะคือไม่ต้องใช้ยาหลายตัวก็ลดต้นทุนเกี่ยวกับปุ๋ยแล้วก็ใช้น้อยลงเราก็ลดลงมาครึ่งเลยอะอใบดีขึ้นใบดีแล้วผลผลิตนะคะลูกเป็นไงบ้าง<ด>ลักษณะ<ไ>ของลูกผิวน้าเป็นยังไงบ้างคะ่ดะดีค่ะดีน้ำหนักดีแล้วก็รูปทรงก็ ช้ได้ค่ะตอกทุกปีค่ะที่ว่าใช้มาก็สามารถไว้ได้เป็นไว้ได้กลุ่มพวงพวงอ๋อเป็นเป็นทุเรียนพวงใช่ค่ะเมื่อกี้เดี๋ยวจะอาจารย์นี่เมื่อกี้ที่เดินดูอ่ะเป็นทุเรียนพวงเยอะเลยนะคะอะตอนนี้เป็นทุเรียนพวงละเนี่ยลูกที่มันติดกันนะคะบางทีมันอาจจะเกิดนอนชัยนอนเจาะอะไรเงี้ยมีไหมคะไม่ค่อยมีนะคะปีนี้ที่ที่ปีนปีนไปดูก็น้อยมากค่ะไม่ค่อยมีปีที่แล้วสองร้อยกับสามร้อยต้นเนี่ยนะครับปีหกสามเราได้ผลผลิตกี่ตัน ก็ประมาณ30ตันปี6-2ได้กี่ตันก็20ประมาณ 20, 20. ่สบยี่หนึ่งแล้วครับกับเกืบยีค่ะตอนที่ยังไม่ใช้อ่สิบฟ้า1ิบฟ้าถึง20ประมาณนี้3ปีที่ผ่านมานะเรารู้สึกว่าต้นมันแข็งแรงขึ้นไหมครับผลผลิตเพิ่มขึ้นไหมอย่างไรแข็งแรงขึ้นค่ะแล้วก็ผลผลิตก็เพิ่มขึ้นคือสภาพเขาสมบูรณ์ค่ะดอกเขาจะดกดีทุกปีเลยตั้งแต่ใช้มาค่ะ อันนี้ก็คือใจหายบ้างเหมือนกันตอนดอกลวงใช่ไหมใช่ค่ะมันมันหนาวนอะเนาะมันหนาวมากเลยค่ะหนาว ล่วงไปก็ก็ใจไม่ดีอ๊ะมันมันไม่เหลือแล้วเนี่ยแต่พอพอหลังจากฉีดไปอีกก็อีกสักเจ็ดวันมาดูเอ้ยเอ๊ะมันมาแล้วมันมาลูกแบบว่าเออมีมีมีให้เห็นอ๋อไม่เห็นพอยิ่งโตก็ยิ่งเอ้ยเยอะนี่นะเราก็ต้องแต่งทีนี้กลายเป็นกลายเป็นเยอะไปอีกก็ต้องแต่งแต่งแต่สองรอที่นี่แต่งด้วยหลอกล่วงลูกล่วงช่วงช่วงเป็นลูกก็จะรัดใบอ่อนแล้วก็ล่วงล่วงเนี่ยค่ะหลังจากใช้คู่หูแล้วพอถึงหน้าหนาวปุ๊บ ผูทีเราเนี่ยหนาวใจเลยออกเกรงว่าจะเป,เป็นช่วงที่แตกใบอ่อนด้วยเหมือนกันกที่เขาเรียกรัดอ่อนเป็นไงบ้างแตกอ่อนที่นี่<อ>ไม่มีปัญหาไม่กลัวเลยค่ะ<อ>มันไม่ไม่ร่วงอะค่ะคือคือคือ,คอสลัดบ้างก็ก็คือลูกที่ามัน มันนั่นจริงๆคือมันก็ต้องมีบ้างคือมันตกอะค่ะมันสลัดบ้างปกติแต่ไม่มีมันร่วงแบบว่าเกินโคนอะไรเงี้ยไม่มีเลยค่ะจะไม่ไม่เจอปัญหานี้เลยตั้งแต่ใช่มามมั่นใจเข้ามาเมื่อกี้ค่ะอาจารย์เห็นต้นออที่ล้มอยู่่ะแล้วก็มีกิ่งหักด้วยใช่ถ้าลองผู้ถูกจะกลายเป็นฟืนแล้วอ่ะแล้วไปเติมไมโทให้มันตัวนี้ฟื้นมาแล้วกองรวมกับฟืนไว้เลยครับตรงนั้นอะจะตายค่ะเปตนเป็นโรคคือ ทั้งต้นแล้วกะว่ามันคงไม่รอดอืก็ฉีดไปค่ะฉีดแล้วก็ทาด้วยใช้เวลาที่เขาเป็นแผลแล้วก็ทาค่ผสมมาผสมกับอก็คือเข้มข้นดินทานายางใสแล้วก็นี้ใส่ค่ะก็ทาไปเรื่อยๆแล้วก็ฉีดด้วยเลยเดยกเขาก็ฟื้นมาเฉยเลยแล้วก็มีลูกด้วยเมื่อกี้ค่ะก็จะเป็นช่วงที่ที่ที่ภัยธรรมชาติค่ะ ตีเกลี้ยงไม่ได้ค่ะจะเอาต้นไปด้วยก็เป็นแสนนะคะไปเป็นแสนเอาต้นไปด้วยเงีเสียหายไปเป็นตันนอกจากศัตรูพืชโรคภัยคข้เจ็บพืชยังสู้กับภัยธรรมชาติซึ่งผลผลิตเนี่ยน่าจะพฤษภาเก็บได้ใช่ไหมครับค่ะปีนี้คาดการณ์ให้ผมหน่อยเถอะคิดว่าน่าจะเพิ่มจากปีที่แล้วค่ะก็กะไว้สามสิบาฝาเอาเป็นอย่างน้อยสามสิบต้นหรือสา เราก็หวังสูงเอาสปปามสิลปลายๆสาสิปลายสี่เนาะก็อยากให้ให้ลองใช้ดูนะคะมั่นใจเจ้าตัวเองใช้มาเองคือคือมั่นใจมากค่ะแล้วต้นไม้ก็สุขภาพดีคนใช้ก็สุขภาพดีขึ้นแน่นอนค่ะที่นี่คือสวยกว่าเดิมด้วยนะ <c oughs> วันนี้นะครับพี่น้องเกษตรกร,กรครับเทคนิคดีๆจากพี่ยานะครับเจ้าของสวนทุเรียนหมอนทองมากกว่า300ต้นนี่นะครับ และเป็นผู้ที่ใช้มาต่อเนื่องถึง4ปีแก้ปัญหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตพิชิตโลกและก็สัตรูพืชเธอนั้นใช้มาแล้วก็เห็นผลจริงวันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณพ่ยาเป็นอย่างสูงะนะครับที่ให้โอก,กาสค,คู่หของวัชจันทร์มาเยี่ยมและก็มาดูแลว่าใช้แล้วดีอย่างไรดังนั้นการเดินทางต่อไปของคู่หของวัชจันทร์และหญิงเกษตรถือเป็นการพลิกฟื้นเกษตรกรไทยที่เรียกว่าก้าวหน้าอย่างยั่งยืนนะครับวันนี้ผมมิสเตอร์เกษตร และหญิงทิตาลีนะครับหรือหญิงเกษตรของเราพร้อมทั้งเ<อ>จา้าของสวนะนะครับพี่ยาขออนุญาตลาไปก่อน <c oughs> โอกาสหน้าผมจะขออนุญาตไปติดตามไปชื่นชมในการใช้คู่หมูมหัศจรรย์อย่างไรนั้นตามกันต่อนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับเวอร์แพนใช้แล้วดีใช้แล้วรวยช่วยตัดหนี้